สวัสดีครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งพ่อพันธุ์หลักผมครับ ที่ว่ามันเป็นม้าล่อตีแบบคล้ายๆไก่เชิงครับผม ไปเบิ่งว่ามันผมสิไปเว้าว่ามันตีแบบสไตล์แบบใดครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เป็นม้าล่อสไตล์การชนมันมันสิคล้ายๆไก่เชิงเลยครับ มันสิเข้าปีกได้ เข้าตีเข้าปีกมุดมัดตีเลยคล้ายๆไก่เชิงนั่นล่ะ แต่ว่าคันมันตีกับก๋อยกับเชิงอะมันสู้คอบ่ได้มันสิมันสิแล่นก่อนครับ มันสิวิ่ง วิ่งจั่งคันเขาขัวทันมันจั่งกลับมาตีครับ ตีมันสิตีมันสิตีขึ้นสองสามสองสามครับ นี่แม่ไก่ <laughs> มันไข่ใส่กัน นี่แหละแม่ไก่ที่ผมนำเขาเข้ามาครับผม แม่ไก่ผมนำเขาเข้ามา เป็นสายดังๆเขาล่ะครับ แต่ว่าผมบ่บอกหรอกครับว่าสายใด เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งไก่เจ็ดเดือนผมสิพาไปเบิ่งไก่เจ็ดเดือนครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผม นี่ลูกมัน ลูกมันนี่ มันเป็นชุดสองครับ ชุดแรก ชุดแรกมันมีตัวเดียว ตัวเดียวแล้วก็ ผมบ่รู้เลยว่าตาข้างหนึ่งมันเป็นหยังตัวนั้นน่ะงามครับ ไก่ตัวนั้นสองโลแปดร้อยดีครับสองโลแปดตาข้างหนึ่งมันวางคล้ายๆว่า มันโดนไก่ใหญ่เตะอะครับ แต่ก่อนผมบ่ได้เก็บบ่ทันได้เก็บพ่อไก่เข้ากรงนะ ผมปล่อยปล่อยปล่อยตามธรรมชาติอะ มันน่าสิเตะ เตะแล้วตามันตามันปกติเดะ ปกติ แล้วบัดนี้ข้างหนึ่งข้างขวาน่ะมันบ่เห็นบ่เห็นเลย เห็นแต่ข้างซ้าย ตาดำก็บ่ได้แตกบ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าไก่ตัวนี้มัน มันเป็นไก่หลุดลอยครับ ไก่ลอยน้อยสองกิโลสอง ก็เห็นมันเตะอยู่มื้อหนึ่งก็แววก็ใช้ได้อยู่เดะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ อันนี้ไก่หลุดลอยครับ ลูกลูกตัวเมื่อกี้แหละครับ นี่ครับ นี่ก็ ลูกโตอยู่ในอั่นมันหมอบไข่อยู่ครับผม นี่ตัวนี้ตีคล้ายๆพ่อเลยเด้อสีมันอยากออกไปทางทางแม่เนี่ย เป็นไก่บ้าตี เป็นคือไก่เชิงแหละครับ คันได้ตีคันฝ่ายตรงข้ามคันได้เก็บแล้ว มันสิตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ มันสิเป็นเป็นไก่ขยันตีครับ ตีอยู่ประมาณนั้นล่ะ ตีบุ้มบุ้มบุ้มอยู่ประมาณนั้นล่ะ ตีหัวล่างเก่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกตัวที่สอง ตัวนี้เป็นไก่ชุดสองเด้ ตัวนี้นี่ เป็นไก่ชุดแรกครับ เนี่ย ไก่ชุดแรก นี่คือโง่มหากาฬครับ <laughs> มันโง่ แต่ว่าแพ้มันตีมันตีเก็บ มันเป็นไก่ชุดแรก ตัวเมื่อกี้เป็นไก่ชุดสองนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ชุดแรกแม่ด้วยกันพ่อด้วยกัน เลือดมันบ่ทันนิ่งครับ มันก็เลยกลายเป็นเอาเอาตัวรอดบ่เป็นครับผม จากขี้แล่นก็บ่แล่นขี้มันกักอะนะคล้ายๆว่า มันเป็นไก่ใหม่เนาะแต่ว่าชุดสองมันก็แล่นแหละครับคล้ายๆเพราะว่าตีคล้ายบ่เอาตัวรอดได้ครับอึดอัดก็แล่นครับผม นี่ล่ะไก่อะถ้าเพาะให้มันงามน่ะมันเพาะง่ายครับ แต่ว่าคันสิเพาะให้มันเก่งเอาตัวรอดได้คมๆนี่เพาะยากอยู่ครับผม ถามว่ายากบ่มันก็ยากประมาณหนึ่งครับ เอาง่ายๆเลยว่า ไก่ผมน่ะมันบ่หลายเนาะไก่ผมมันประมาณร้อยแม่นบ่ครับ เปรียบกับไก่ฟาร์มใหญ่ๆเขาไปฟาร์มใหญ่เขาเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเดะเขาก็ยังคัด คัดไก่ขึ้นมาตีแค่ตัวเดียวแพงๆแม่นบ่แม่นคือจั่งผมเว้าบ่ที่ว่าตีแพงๆอะตีแบบหลักหลักหลายล้านเลยล่ะนั่นล่ะเอาเราก็ไปเปรียบกับเขาบ่ได้ดอกครับเพราะว่าเรามันสายบ้านๆเนาะเงินตีก็ได้แค่หลักร้อยหลักพันครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวสองตัวนี้เป็นคู่เกิดตัวสาตัวสาตัวพุ่นตัวพุ่นครับ เป็นตัวสาตัวนั้น เป็นคู่เกิดตัวสาตัวนั้นล่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยซอยร้อยสองกิโลเจ็ดครับผม เนี่ยไก่ตัวนี้ ไก่มันบ่ทันถึงเจ็ดเดือนดีเดะมันไก่ประมาณหกเดือนย่างเจ็ดเดือนครับ บางคนก็สิว่าก็สิสงสัยเนาะว่าขนมันเป็นหยังคือบ่มีแม่นบ่ครับ แม่ของเขาเนี่ยมันเป็นไก่เยี่ยครับ มันติดเยี่ยแล้วตัวพ่อไก่น่ะมันเป็น มันบ่แม่นไก่เยี่ยครับมันเป็นไก่อั่นสร้อยธรรมดา มันก็เลยเป็นแบบขนน้อยๆแม่นบ่ขนอยากยาวแหน่บ่ยาวแหน่แม่นบ่ครับนี่แหละเอาง่ายๆกระเทินแหละครับ นี่แหละครับผม บางคนก็สิก็ถามเนาะถามผมว่าไก่อยากรู้ว่าเชิงชนไก่ผมเป็นแนวไหนไก่เชิงชนไก่ผมเป็นแนวนี้แหละครับเป็นสไตล์แบบนี้คือนี่มันเป็นคล้ายๆว่ามันเป็นสไตล์ของผมครับ คือผมเพาะมาสิให้มันตีพม่าก็ได้สิให้มันตีเชิงก็ได้จั่งซี้นะครับ แต่ว่าเรื่องแผลน่ะเรื่องคมน่ะเราต้องต้องคัดเอาตัวที่ว่าเก่งอีหลีไปตี แต่ว่าคันสไตล์แบบนี้มันตีพม่าก็ได้ ตีพวกหน้างอนได้เด้อครับถ้ามันติดเชิงอะติดเชิงนี่ตีหน้างอนได้ตีไก่เชิงได้ถ้าเกิดเป็นม้าล่อโดยตรงเลยน่ะ มันสิตีไก่หน้างอนบ่ได้ครับ เพราะว่าเหตุผลหยังแม่นบ่เราแล่นไปแล้วแล่นกลับไปแล้วปึ๊บแล่นกลับไปกลับมาหน้างอนมันก็ยืนตบอะครับรอรอตีอะยืนตีปึ๊บแต่ว่ายืนแลกกับหน้างอนเลยน่ะจั่งใดก็สู้หน้างอนบ่ได้ครับหน้างอนมันคมอยู่แล้วบานไก่เชิงน่ะถ้าถ้าเป็นสไตล์ไก่เชิงมันสิเข้าไปหน้ามันเข้าไปชิดตัวปึ๊บมันสิขี่คอได้บัดแม่นบ่ครับแม่นคืออย่างผมเว้าว่ามันสิขี่คอแล้วมันสิตี นี่แหละม้าล่อผมเป็นสไตล์แบบไก่เชิง ยาวได้สั้นได้ครับคือ แล้วแต่โอกาสที่ตีได้ ถ้าตีบ่ได้ก็ต้องแล่นก่อนครับแล่นแล่นแล่นคันเขาคั่วหลังได้ก็จั่งก็จั่งอวยมาตีครับเขาคั่วบ่ได้มันก็แล่นอยู่จั่งซั้นแหละครับ มันจะสิบ่ คือจั่ง มันก็สิบ่คือจั่งอั่น พวกม้ารำวงล่ะม้ารำวงมันสิแล่นมาห่างไกลแม่นบ่ครับแล่นมาห่างไกลมันสิสลับ ชิงซ้ายชิงขวาตีแม่นบ่ครับ มันก็แล้วแต่คนมักครับผมไก่น่ะเก่งทุกสายพันธุ์ครับ แต่ว่าอยู่ที่การที่เราชอบว่าเราชอบเราสิชอบไก่สายไหนบ่ครับ ลักษณะแบบใดแม่นบ่ แต่ว่าสไตล์ของผมม้าล่อของผมเป็นสไตล์แบบนี้ ถ้าเอ่อถ้าผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังครับ บางคนก็สิมักแบบ แข้งหน้าจัดจัด แฉลบ ตี ชิงซ้ายชิงขวาตีแล่นบ่ห่างไกลแม่นบ่ครับบางคนมักประเภทจั่งซั้น แต่ว่าผมมักแบบแล่นยาว ก็กลับมาตีคือตีครับ บ่แม่นแล่นอย่างเดียวเดะบ่แม่นแล่นคักคักแล้วก็กลับมาตีลำสองลำแล้วก็แล่นอันนี้บ่เอาครับ แล่นต้องตีครับ <laughs> นั่นล่ะครับผม ถามว่าผมเป็นหยังคือเพาะม้าล่อแม่นบ่ เมื่อก่อนน่ะผมเพาะไก่เชิง สิบ เอาง่ายง่ายว่า ยี่สิบปีที่แล้วล่ะครับ ผมน่ะเพาะไก่เชิงเมื่อก่อนยี่สิบปีที่แล้วไก่เชิงนี่หลาย ไก่เชิงนั้นเป็นไก่เข้าปีกมุดมัดตีแล้วก็ตีหักตีซักดีพร้อม ถ้า โอ้ยยุคนั้นเนาะครับเนาะเขาเห่อพม่ากันหลายเขาก็เลยโละไก่เชิงถิ้มเบิดเสียดาย ถ้าเป็นไก่เชิงปัจจุบันนี้ยังมีไก่เชิงเก่งนะครับ ตีหักตีซักนี่ไก่เชิงนี่ ผมก็ว่ามันที่หนึ่งแหละครับ ตีมันยากพร้อมไก่เชิงนั่น เอาง่ายๆโลดครับมันเข้าไปชิดตัวได้นี่หาหัวมันบ่แทบบ่เห็นครับมันเร็ว ไก่เชิงนี่เร็วแรงเร็วกว่าก๋อยอีก สมัยก่อนเขาก็ เอาพม่ามา ตัวเชิงตัวเก่งนั่นก็หลายทีนี้เขาก็บ่คิดพ้อว่ามันสิสูญเนาะครับเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมาไก่เชิงตอนนี้นี่หายากแล้วครับ บาดนี้ผมก็เลยหัน ไก่เชิงมันก็ห่างหายไปเบิดแล้วผมก็ไปเฮ็ดงานพักหนึ่งผมก็เลยหันมามาเพาะ ก๋อย ก๋อยเชิงผมก็เพาะเดะครับก๋อยเชิง ก๋อยม้าก๋อยจั่งซี้ผมก็เพาะครับเพาะเบิด เพาะตามสไตล์เจ้าของถามว่าเก่งบ่บ่เก่งนะครับ เพาะไก่ต้องต้องเพาะตามสายครับคันก๋อยก็คือต้องก๋อยนำกันครับอย่าไปเพาะลูกผสม ลูกผสมถามว่าเก่งบ่เก่งได้ครับเก่งเก่งได้แต่ว่าหั้นโดนโดนจั่งเราสิพ้อตัวเก่ง ถ้าลูกผสม มันบ่คือจั่งแบบทางของมันนะครับ นั่นล่ะ อีกอย่างหนึ่ง อุ้มไปคันว่าก๋อยกับเชิงนี่คันอุ้มไปเราไปปั๊มแค่หลักร้อย ร้อยหลักพันนี่ เขาก็บ่อยากตีกับเราครับเรื่องของเรื่องมันจักแม่นหยัง หาคู่ยากครับก๋อยกับเชิงอะ ประมาณนั้นแหละครับผม ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ